คุณราชินี พูดก็พูดนะผมเนี่ยเป็นคนชอบชิม ผมอยากเปิดร้านอาหารน่ะ
โอ้โห ไม่ใช่ว่าชอบกินแล้วจะเปิดร้านอาหารและสำเร็จทำเจ๊งก็เยอะ
อ้าว
คุณต้องเป็นมืออาชีพเป็น
ก็
professional ก่อน
ทำยังไงอ่ะ
เอ้า เดี๋ยวพาไปงานนี้เลยมหกรรมครบเครื่องเรื่องอาหารและอุปกรณ์ครั้งที่ สิบ เป็นแบบ professional เลยปีนี้ต้องเป็น the professional ก่อนไม่งั้นเจ๊ง
ใครจัดน่ะ
แมคโคร ไปยังไปเร็ว
เหรอ อ่ะไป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 
เดี๋ยวไม่ทัน
จะต้องเปิดให้ได้เลยอ่ะ
อยากเป็น professional ต้องรู้จักคนนี้ คุณสนมชนประธานกรรมการจัดงาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณรัชนีคุณกัมพูค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาต
อยากรู้อะไรยืน
สวัสดีค่ะ
กระทบไหล่ยืนใกล้ๆหน่อยนะฮะ
เลย
ค่ะ
งานปีนี้จัดอลังการมากเลย มีมีเป้าหมายมีวัตถุประสงค์ยังไงครับ
ค่ะ ก็ต้องเรียนทุกท่านนะคะ มหกรรมครบเครื่องเรื่องอาหารและอุปกรณ์ครั้งที่ สิบ ค่ะ หรือ Makro HoReCa สองพันสิบห้า
อืม
เราก็จัดขึ้นโดย Makro คู่คิดธุรกิจคุณนะคะ เราเพียงต้องการตอกย้ำค่ะ เป้าหมายของบริษัทที่ต้องการจะเป็นที่หนึ่งของผู้จัดหาวัตถุดิบและอุปกรณ์ที่ครบวงจรสำหรับผู้ประกอบการมืออาชีพ
อืม
โดยปีนี้ค่ะเราใช้ธีมหรือคอนเซปต์ว่า
อืม
The Professional จากมืออาชีพเพื่อมืออาชีพเพื่อส่งต่อความเป็นมืออาชีพของเราให้กับผู้ประกอบการมืออาชีพเช่นคุณค่ะ
อืม ครับ คือเรียกว่าใครอยากจะเป็นมืออาชีพทำอาหารทำธุรกิจอาหาร
ต้องมา
ต้องมางานนี้
มางานนี้ได้ทั้งไอเดียความรู้มากมาย และที่สำคัญพลาดไม่ได้ทุกโซนฟรีตลอดงานค่ะ
เหรอฮะ
เลยอยากจะชวนชวนให้มา
อันนี้น่าสนใจมากๆเอ๊ะผมเห็นคำหนึ่งที่เราใช้ก็คือคำว่าโฮเลกามันคือ
โอเลกา
ใช่ค่ะ
อะไรฮะ
HoReCa เนี่ยเป็นคำย่อนะคะ Ho คือ Hotel
อ่า
Res คือ Restaurant K คือ Catering
อืม
อ๋อ
เออ
ก็คือสำหรับผู้ประกอบการโรงแรม ภัตตาคารร้านอาหาร และบริการจัดเลี้ยง
เออ
ซึ่งเรามีวัตถุดิบ
อืม
มีอะไรครบทั้งงานเลย
วัตถุดิบอาหารสดอาหารแห้งนะคะอุปกรณ์เครื่องใช้ครบเลย
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีกี่บูธคะทั้งหมดวันนี้
บูธที่มาออกร้านกับเราในวันนี้นะคะ ไม่รวมโซนกลางก็เกือบ สามร้อย ร้านค้า
อืม
ไม่เพียงแต่จะมาขายของราคาพิเศษนะคะ ยังนำความรู้และนวัตกรรมต่างๆ
อืม
ทางด้านอาหารมาให้ท่านผู้ชมได้ชมในงานด้วย
ครับ คือการจัดงานครั้งนี้แมคโครเราต้องการตอกย้ำบทบาทอะไรฮะ
บทบาทของเรานะคะ ก็คือที่แต้มแจ้งไปคือวิสัยทัศน์ของแมคโครนะคะเราต้องการเป็นที่หนึ่งในการจัดหาวัตถุดิบและอุปกรณ์ที่ครบวงจรสำหรับลูกค้ามืออาชีพค่ะ
อ่า อืม
อืม
ครับอืม
อยากไปดูไหมว่ามีที่ไหนน่าสนใจบ้าง
อยากอยากดูอะแค่เห็นด้านหน้านี่นะ แมคโคร Professional นี่นะแบบว่ามันก็อยากทำให้เราแบบโอ้โหอยากจะเดินอ่ะ
ไปชมกัน ค่ะ
เดี๋ยวให้ท่านประธานไทยเลยดีกว่าไปไหม
มาที่นี่ต้อง กลับกลับไปนี่ผมไปเปิดร้านอาหารได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
โอ้โห
ตัวอย่างโซนแรกนะคะ คือโซน Professional Solution ค่ะ หรือเป็นโซนที่เราจำลองกำแพงน้ำแข็งขนาดใหญ่เพื่อนำเสนอสินค้าที่เป็นสินค้าแช่แข็งของแมคโคร
อ่า ครับ
ทั้งนี้นะคะ เพราะว่าผู้ประกอบการด้านอาหารเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้สินค้าที่อยู่นอกฤดูกาล บางครั้งหาไม่ได้
อืม อืม
หรือสิ่งที่จะต้องการตัดแต่งพิเศษ
ครับ
ในขณะที่เท่าๆกันเพื่อลดเวลาในการทำอาหาร
อ๋อ
นะคะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ เป็นการลดยอดสูญเสีย
ครับ
ของวัตถุดิบที่ไม่ถูกใช้ในวันนั้น
อืม
โซนที่สองค่ะ Professional Ingredients นะคะ
ค่ะ
หรืออาหารแห้งค่ะที่ผู้เชี่ยวชาญของแมคโครค่ะ
ครับ
ได้รวบรวมวัตถุดิบที่มีความจำเป็นในครัวญี่ปุ่น
อืม
ครัวอิตาเลียนครัวอินเดียนเป็นต้นนะคะ
ครับ
มารวมอยู่ในจุดจุดเดียว ซื้อได้ทุกประเทศที่แมคโคร
อืม
โอ้โห
ครับ
ต่อไปค่ะ
และอีกจุดสุดท้ายนะคะ ที่เป็นตัวอย่างของงานนี้คือ Professional Production ค่ะ เราจะโชว์นะคะ วิธีการค่ะ ผลิตสินค้าเบเกอรี่
อ่า
ลักษณะธุรกิจอุตสาหกรรมขนาดย่อม โดยเชฟมืออาชีพที่เป็นพนักงานของแมคโครค่ะ
อืม
ครับ
เป็นเชฟระดับโอลิมปิกเบเกอรี่เลย
อ๋อ
จากประเทศเยอรมัน
ครับ
ค่ะค่ะ และที่นำชมไปทั้งหมดในงานนะคะ เป็นเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้นเองค่ะ ในงาน Makro HoReCa สองพันสิบห้า อยากจะเชิญชวนนะคะ ผู้ชมทุกท่านนะคะที่บ้านค่ะ มาเยี่ยมชมงานของเราให้ได้นะคะ แต่รับรองว่าจะได้อะไรกลับไปมากกว่าที่คุณคิดค่ะ
มาให้ได้นะครับรับรองว่าจะเป็น professional แน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คนแรกคนเดียวได้รับเชิญเป็นกรรมการตัดสินช็อกโกแลตชิงแชมป์โลกประเทศฝรั่งเศส
ก็ใช่ไงนี่ไง
ปีห้าห้าเหรียญทองโอลิมปิกอาหารโอ้โห
ยกนิ้วให้เลยคนนี้เชฟแดง
ตัวจริงมาป่ะเนี่ย
เอ้ามานี่นี่นี่อยู่ในนี้แหละเชฟแดงค่ะนี่ไงนี่ไง
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเชฟค่ะ
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชฟครับ
มีอะไรให้คุณกำภูชิมไหมคะเชฟ
จริงอ่ะ
ครับ มีเยอะเลยครับ
คะ
ไหนไหนไหนเชฟเอามาโชว์หน่อยเชฟเอามาโชว์หน่อย
เขาเรียกอะไรคะ
อันนี้โคซองเนยสดครับ อันนี้เป็นพายข้าวโพดครับ ครับผม
หยิบได้เลยไหมคะ
หยิบได้เลยครับ
ตอนนี้เนี่ยถ้าคนมาเดินงานเนี่ยจะได้ดูอะไรฮะตรงเนี้ย
ก็ดูกระบวนการผลิตของแมคอ่าของแมคโครเรานะครับแล้วก็ขนมที่เราคัดสรรมาสำสำหรับลูกค้าครับ
ครับ โอ้
ครับผม
จะทำให้ดูหมดเลย
ครับครับผม
แล้วถ้าจะขายล่ะคะ การตลาดมีช่วยด้วยไหมคะ
เออ
โยนให้ทางคุณ
อ้าวสวัสดีค่
อ๋อ
ธนพลครับ
ะ
สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจนะครับอยากทำธุรกิจเบเกอรี่ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางหรือขนาดใหญ่
อ่า
นะฮะไม่ว่าจะเปิดสาขาในกรุงเทพหรือต่างจังหวัด แต่ว่าไม่อยากลงทุนทำเกี่ยวกับเบเกอรี่เพราะว่าเบเกอรี่เนี่ยต้องซื้อเครื่องมือ
ครับ
อืม
นะต้องจ้างคนต้องเสียพื้นที่บริหารจัดการวันต่อวันค่อนข้างยุ่งยาก
อ่าฮะ ครับ
มาคุยกับเราครับนะฮะเรามีเชฟแดงเป็น master baker มือหนึ่งของประเทศไทย คิดสูตรให้คุณ
ครับ
นะครับพอคิดสูตรเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเห็นพ้องต้องกันนะครับเราผลิตให้คุณรับไปขายอย่างเดียว
ขอถุงนั้นได้ไหมคะ
ได้ครับ
อุ้ยเอ้ย packaging สวยมากเลยค่ะ
<laughs> อันนี้กำลังออกแบบ packaging ใหม่ฮะ
อืม
เราออกแบบ packaging ให้กับลูกค้าด้วยนะครับให้
อ่าฮะ
เนาะ
พร้อมไปขายได้เลย
โอ้สุดยอดมากขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับยินดี
ขอบคุณครับ
ค่ะขอขอถุง
ครับยินดีครับ
กินจะ
ขอบคุณ
นี้เลยค่ะ
หมดแล้วเนี่ย
ครับยินดีครับ
เอากลับบ้านด้วยเลยเหรอ
เอ้า
ฮะ
ได้หรอก
เอ๊ะตั้งตั้งนี่อะไรอ่ะคุณรัชนี
อ๋อ มันเป็นสัญลักษณ์ของการประกวดเชฟมืออาชีพ
อ๋อเหรอ
เออ นี่ปีนี้พิเศษตรงที่เขาสรรหา
อ๋อ
ระดับเยาวชนนะอยากเป็น
อยากรู้ว่ารายละเอียดเป็นยังไงอ่ะ
อ่านี่นี่คนนี้เลย เชฟวิลแมนเหลียงนะคะ
โอ้สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
โครงการประกวดปีนี้เป็นยังไงครับเชฟ
ก็เข้มงวดกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา เป็นครั้งแรกที่เราสนับสนุนเยาวชน
อืม
ไทยนะครับที่มาประกวดนะครับ ได้แชมป์ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราส่งเขาไปแข่งต่างประเทศเลย
อ่า
แข่งที่สิงคโปร์เลย
โอ
ที่สิงคโป้ร์
ครับเป็นสนามแข่งขันที่น่าจะเป็นเขาเรียกว่าโหดที่สุดของของเอเชียก็ว่าได้
ขนาดนั้นเลยคำว่าเยาวชนที่เราคัดระดับเยาวชนนี่อายุประมาณไหนฮะเชฟ
โอ้ อืม
ห้ามเกินยี่สิบห้าครับ
เราใช้วิธีคัดสรรหายังไงฮะ
อืม
ด่านแรกเนี่ยคือเขาต้องส่งเขาเรียกว่า recipe นะครับสูตรนะฮะกับรูปภาพเข้ามาใ
ค่ะ
อืม
ห้กรรมการเลือกก่อน เราจะไปหกหกหกที่นะหกจังหวัดนะครับ
อ๋อ
ไปคัดคือคัดเสร็จแล้วนะ
คัดมาแล้วใช่ไหมคะ
คัดมาแล้วคัดเสร็จปุ๊บโอเคสมมติมาร้อยคนใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
คัดแค่สิบแปดคน
ค่ะ
อ่า
เข้าไปแข่งที่ จังหวัดนั้น
อืม
รอบวันหนึ่งรอบหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
นั้น ค่อยหาตัวแทนเก่งที่สุดสามท่านมาแข่งที่นี่เลย เวลาตัดสินใช่ไหมครับเราใช้โจทย์ของ สมาคมเชฟโลก
ทราบว่าเราแข่งมานี่สิบปีแล้วใช่ไหมฮะเชฟ
ครับ
ตอนนี้ผู้ชนะตั้งแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยเขาได้มีการไปต่อยอดอะไรยังไงบ้างครับ
คืออย่างเช่นของปีที่แล้วนะครับไปแข่งบุฟเฟ่ นะครับได้เหรียญทองแดงกลับมาที่ฮ่องกงเป็นสนามที่โหดมากเหมือนกัน
อ่า
ค่ะ
เออ
ภูมิใจมากๆครับเหรียญรางวัลมันไม่สำคัญนะสำคัญคือเขาไปต่างประเทศไปแล้วเขาเจอประสบการณ์ที่ต่างประเทศเขาเ
ครับ
อืม
ห็นหลายๆอย่างอ่ะโดยที่สยามแมคโครมอบให้นะครับ
ครับ
อืม
เรารู้สึกว่าประทับใจมาก
อืม
สำหรับ อาชีพเชฟสองคนนี้ครับ
ถามถึงว่าความเป็นมืออาชีพด้านอาหารเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงฮะ
อันดับแรกน่าจะเป็นใจรักต้องมาก่อนเนาะ
อ่าอ่า
สองต้องมีรับผิดชอบ
ครับ
ก็อาหารน่ะมันสำคัญนะเรากินเข้าไปที่มนุษย์
อืม ค่ะ
อ่าอ่า
กินเข้าไปมนุษย์ส่วนคนที่ทำอาหารนะเราต้องมีความรับผิดชอบสูงพอสมควร สมมติเราเจอวัตถุดิบที่ไม่ดีนะครับไม่ควรให้
อืม
เออ
ลูกค้าทาน
เออ
ครับผม
นะครับอันนี้สองข้อนี้หนักเลยสำคัญมากที่สุด
แมคโครแอปพลิเคชันมันคืออะไรอะคุณรัชนี
อะไรอีกล่ะ อุ้ยขี้สงสัยจังเลยนี่ไง แอปของแมคโครเขานี่จะดูราคาสินค้าโปรโมชั่นอะไรได้หมดเลย อยากรู้มากกว่านี้ไหม ถามคุณสิริพรเลยผู้อำนวยการอาวุโสของฝ่ายฝ่ายการตลาดของแมคโครเขา
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะ คุณรัชนีคุณกำภู
ะ
สวัสดีครับโอ้โหมันคืออะไรครับพี่สิริพรครับ
เจอกันอีกแล้วค่ะ แอปพลิเคชันของแมคโครเนี่ยทำได้หลายอย่างเลย
ครับ
ค่ะ
นะคะ เรื่องแรกก็คือถ้าเป็นลูกค้าเราเนี่ยวันนี้อยากจะมาหาที่สาขา
อืม
อยากจะรู้ว่าไปสาขาไหนบ้างนะคะ ก็ดูที่ว่าเรามีสาขาตรงไหนนะคะอ่าเพราะนั้นเนี่ยจะมาหาเราวันนี้เนี่ยง่ายๆเลยแค่มีโทรศัพท์แล้วก็โหลดแอปพลิเคชันของเรานะคะ
อ่าอืม ครับ อ่า
รู้แล้วว่าไปสาขายังไง ก็อยากรู้ว่าโปรโมชั่นมีอะไรบ้างนะ
อ่า
ค่ะ
คะ วันนี้ทำธุรกิจเนี่ยอยากจะมีวัตถุดิบใหม่ๆ
อืม
อืม
สินค้าดีๆ ราคาถูกที่จะทำให้ทำธุรกิจได้ดีขึ้นอ่ะก็เข้ามาที่สินค้าราคาพิเศษ
อ๋
ซึ่งจะเปลี่ยนไป
นะคะ
อ
เรื่อยๆ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ทุกสัปดาห์เราจะมีโปรโมชั่นพิเศษใหม่ๆที่จะส่งไปให้ถึงบ้านเลย
ครับ อ่า
ตื่นเช้าขึ้นมาก่อนจะมาที่แมคโคร ก็ตรวจดูซิวันนี้มีโปรโมชั่นอะไร นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของเรื่องน่ารู้คู่มืออาชีพ
อืม
วันนี้เนี่ยมีเมนูทำร้านอาหารอยากได้เมนูใหม่ๆ อยากจะได้สูตรใหม่ๆ
อืม
เอาไปทำธุรกิจอ่ะก็เข้าไปดูเลยนะคะอ่าอย่างเงี้ยตัวอย่างเช่นเราเป็นร้านข้าวมันไก่นะคะ
อ่า
อยากจะมีเมนูอาหารญี่ปุ่นในร้านข้าวมันไก่ เอ๊ะทำยังไงนะคะ
อืม
ก็จะมี อาชีพหลากหลายอ่าเนี้ยก็จะเห็นเลยนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนแคตตาล็อกเมนูแนะนำ
อืม
จะมีทั้งวัตถุดิบที่จะต้องใช้ทำยังไงบ้าง
อ๋อ
แล้วเราก็มีเชฟของเราที่จะแนะนำสูตรการปรุง แนะนำวิธีปรุง
โอ
คิดต้นทุนให้ด้วยว่า
้
เอ๊ะซื้อวัตถุดิบอย่างนี้แล้วจานหนึ่งมันจะตกราคาเท่าไหร่
โอ้ประชาชนทั่วไปสามารถใช้บริการแอปนี้ได้หมดเลยเหรอฮะ
นะคะ ได้ค่ะ คือมีทั้งสอง สองกลุ่มนะคะกลุ่มประชาชนทั่วไปก็สามารถเข้าไปที่ดาวน์โหลดได้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าไปดูรายการ
ครับ อืม
information ต่างๆ เรื่องน่ารู้คู่มืออาชีพ อยากจะทำธุรกิจเข้าได้เลย
โอ
แต่ว่ายังไม่ได้เห็นโปรโมชั่นพิเศษของเราอ่าแต่ว่าถ้ามีบัตรสมาชิกแมคโคร
้ ครับ อืม
นะคะ ดาวน์โหลดแล้วมีบัตรสมาชิกแมคโคร ก็จะเข้าไปลึกๆ ได้เห็นโปรโมชั่นทุกๆเช้า
อ่า
ค่ะที่เรามาจัดงานในวันนี้ค่ะเราก็ใช้ช่วงเวลานี้เนี่ยที่จะแนะนำให้
ครับ
ประชาชนทั่วไป แล้วก็สมาชิกแมคโครเข้ามาดาวน์โหลดกันนะคะเราก็จะมีทีมงานน้องๆที่มาอยู่วันนี้นะ
อืม
มาลงทะเบียนที่นี่ได้เลย
คะ มาลงทะเบียนที่นี่ได้เลย แค่มีโทรศัพท์มือถือมานะคะมีสมาร์ทโฟน
ค่ะ
แล้วน้องๆเขาจะช่วยในการดาวน์โหลด
เชิญชวนแวะมาชมงานก็แล้วกันนะครับมาลงทะเบียนจุดนี้นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณสิริพรนะครับ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
คุณรัชนีคุณกำภูขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ได้อะไรบ้างไหม
โอ้โหนี่ถ้าไม่ได้มางานนี้นะเสียใจแย่เลยคุณรัชนี
ได้อะไรบ้างอ่ะ
ได้เยอะเลยได้เห็นว่าความเป็นมืออาชีพนี่เขาทำกันยังไงใช่ไหมไอเดียอะไรต่างๆนี่โอ้โหมันหลากหลายเยอะมาก
อ่า จริงๆแล้วคุณมาได้ทุกวันเพราะงานมีถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้
เออ อืม
มีสัมมนามีเวิร์กช็อปอีกเอาให้รู้ลึกรู้จริงกันไปเลย
เหรอ โอ้
เออมาได้นะ
เออเอา มาให้ตลอดงานอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่ายังไงจะต้องเปิดให้ได้เลย
เออ ดีมาก
ร้าน ร้านอาหาร เอารวยให้ได้ น่าไปมาก
ใครที่อยากจะทำธุรกิจอาหารร้านอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะไปต่อยอดกันได้ในงานนี้เลยนะคะกับงานมหกรรมครบเครื่องเรื่องอาหารและอุปกรณ์ครั้งที่สิบจัดโดยแมคโครคู่คิดธุรกิจคุณ
ๆอ่า ครับ อืม
ย้ำนะคะจัดมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมไปจนถึง หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นะคะที่ Impact เมืองทองธานีอาคารสองและอาคารสามค่ะ
ครับ นี่นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้ากลับมามีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพดีๆมาบอกนะครับแป๊บเดียวครับ